อย่าลืมกดติดตามในช่อง เพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร สำหรับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเด็นในวงการทหาร โดยเฉพาะแม่นระบบอาวุธแบบใหม่ๆ ที่กองทัพของกัมพูเชียและก็กองทัพของไทยนำมาใช้ โดยเฉพาะแม่นในฝั่งของกองทัพกัมพูเชีย ที่ในปัจจุบันนอกจากพวกเขาจะมีระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรเป็นจำนวนหลายแล้ว ความเป็นจริงกองทัพของกัมพูเชียพวกเขาก็ยังประกอบมีระบบปืนใหญ่อัตราจรแบบใหม่ที่มีการสั่งซื้อนำเข้าจากจีน ที่มีระยะการยิงไกลและมีประสิทธิภาพสูงที่สุด โดยเฉพาะแม่นระบบปืนใหญ่แบบ เอส เอช วัน ซึ่งในความขัดแย้งในครั้งนี้ ต้องยอมรับว่ากองทัพของกัมพูเชียก็มีการส่งระบบปืนใหญ่ในรุ่นดังกล่าวเข้าสู่พื้นที่แนวหน้าของการสู้รบเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ได้กลายเป็นคำถามตามมา ก็คือบทบาทการนำใช้ระบบปืนใหญ่ เอส เอช วัน ของกองทัพกัมพูเชียนั้น มันบ่โดดเด่นเท่าที่จะเป็น เนื่องจากว่าระบบปืนใหญ่ในรุ่นดังกล่าวกองทัพของกัมพูเชียพวกเขาก็มีการสั่งซื้อเข้ามาประจำการเป็นจำนวนหลายระบบ แต่เมื่อมีการนำใช้ผลงานของมันนั้นต้องยอมรับว่าบ่ค่อยที่จะถูกกล่าวถึงเมื่อเทียบกันกับระบบอาวุธชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะแม่นระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม สิบเอ็ด Krab รวมทั้งระบบปืนใหญ่จากฝั่งกองทัพของไทย ซึ่งมีบทบาทที่สูงกว่า ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจน และจากสาเหตุดังกล่าว นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญทางทหาร เขาได้มีการออกมาสรุปสาเหตุของการนำใช้ระบบปืนใหญ่ของกองทัพกัมพูเชียที่อาจจะบ่พ้นเด่นเท่าที่ควร ซึ่งก็เกิดจากหลายๆสาเหตุดังต่อไปนี้ โดยสาเหตุประการที่หนึ่งก็คือ ความก้าวหน้าในด้านของเทคโนโลยีเรดาร์ของกองทัพไทยในการกวดจับลูกปืนใหญ่ ก็คือทางด้านกองทัพของไทยพวกเขามีการนำใช้ระบบเรดาร์ที่ออกแบบสำหรับการกวดจับตำแหน่งวิถีกระสุน โดยเฉพาะแม่น Counter Battery Radar Arthur ที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งมันสามารถกวดจับทิศทางในการยิงลูกปืนใหญ่ได้จากการยิงครั้งแรก เฮ็ดให้สามารถระบุตำแหน่งได้อย่างชัดเจน ก่อนที่กองทัพของกัมพูเชียจะเปิดฉากยิงลูกที่สองด้วยซ้ำ เฮ็ดให้เมื่อทำการยิงปืนใหญ่ เอส เอช วัน กองทัพของไทยจะสามารถระบุตำแหน่งมันได้อย่างชัดเจน และก็จะทำการตอบโต้ด้วยระบบปืนใหญ่ของตนเองที่มีความแม่นยำที่สูงกว่า ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮ็ดให้กองทัพของกัมพูเชียจำเป็นที่จะต้องมีการถอนตัวเอาระบบ เอส เอช วัน ของตนเองออกจากพื้นที่ที่ตั้งให้ไวที่สุด จนส่งผลให้อัตราหรือว่ากำลังการยิงของมันนั้นลดประสิทธิภาพลง ถึงแม้ว่าปืนใหญ่ในรุ่นดังกล่าวจะมีระยะการยิงที่ว่าไกลเพียงใดก็ตาม และสาเหตุประการที่สองก็คืออำนาจในการของอากาศของกองทัพไทย บ่ว่าจะเป็นในด้านของการนำใช้เครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก หรือการนำใช้ ยู เอ วี ในการตรวจการลาดตระเวนเมื่อพวกเขากวดพบตำแหน่งของระบบปืนใหญ่แบบ เอส เอช วัน พวกเขาก็จะทำการตอบโต้โดยการยิงปืนใหญ่หรือว่าการโจมตีทางอากาศจากเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮ็ดให้กองทัพของกัมพูเชียจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้ระบบอาวุธที่สามารถโจมตีและก็ถอนตัวได้ไวโดยเฉพาะแม่นประเภทของระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องตระกูล บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นที่สามารถนำใช้กลยุทธ์การยิงแบบ Shoot and Spush ซึ่งมันจะสามารถถอนตัวออกจากที่ตั้งได้อย่างสะดวกง่ายดายและก็ใช้ระยะเวลาสั้นกว่าเฮ็ดให้อัตราการตอบโต้ของกองทัพไทยมีอัตราความสำเร็จน้อย และเหตุผลปัจจัยประการที่สามก็คือความเหนือชั้นกว่าของระบบปืนใหญ่จากฝั่งกองทัพของไทยที่มีการนำใช้ปืนใหญ่แบบอัตจรและก็แบบซีซ่าซึ่งออกแบบสำหรับภารกิจการยิงแล้วหนีหรือว่า Shoot and Spot ซึ่งมันมีบทบาทและก็เฮ็ดภารกิจดังกล่าวได้ดีกว่าปืนใหญ่ เอส เอช วัน ของกองทัพกัมพูเชีย และนอกจากนี้ระบบปืนใหญ่ของไทยก็ยังทำงานกันเป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันกับระบบอุปกรณ์เรดาร์แบบอาร์เชอร์ในการค้นหาวิถีของกระสุนรวมทั้งระบบการลาดตระเวนจาก ยู เอ วี โดรนในการระบุตำแหน่งหรือชี้เป้าเฮ็ดให้การโจมตีของระบบปืนใหญ่ของกองทัพไทยนั้นจะมีความแม่นยำสูงกว่าปืนใหญ่ของกัมพูเชียประมาณสองเท่าในรัศมีการโจมตีประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ถึงแม้ว่าปืนใหญ่ เอส เอช วัน จะยิงได้ไกลสูงถึงระดับ ห้าสิบหก กิโลเมตร แต่ข้อเสียก็คือประสิทธิภาพด้านความแม่นยำอาจจะต่ำกว่า และนอกจากนี้ในการสู้รบตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพของไทยระบุว่ากองทัพของกัมพูเชียนำใช้รูปแบบกลยุทธ์โล่มนุษย์ก็คือพวกเขาจะนำเอาระบบปืนใหญ่และก็ระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของตนเองไปติดตั้งวางตำแหน่งในเขตพื้นที่ของชุมชนบ่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนโรงหมอสิ่งดังกล่าวนี่เฮ็ดให้กองทัพของไทยตอบโต้ได้ยากจากการนำใช้การโจมตีทางอากาศด้วยเหตุผลดังกล่าวกองทัพของไทยจำเป็นที่จะต้องอาศัยการลาดตระเวนชี้เป้าจาก ยู เอ วี โดรนในการระบุตำแหน่งให้กับปืนใหญ่เพื่อให้การโจมตีนั้นมีความแม่นยำสูงที่สุดบ่ให้กระทบต่อกับพื้นที่ของพลเรือน และจากข้อมูลที่มีการกล่าวมาข้างต้นนี้เราก็สามารถที่จะสรุปโดยรวมได้แบบคร่าวๆสาเหตุที่ระบบปืนใหญ่ในรุ่น เอส เอช วัน ของกองทัพกัมพูเชียมีบทบาทน้อยสาเหตุหลักๆก็มาจากความก้าวหน้าในด้านของเทคโนโลยีเรดาร์ของกองทัพไทยในการกวดจับวิถีกระสุนหรือเรดาร์อาร์เธอร์ในการระบุตำแหน่งแนวการยิงของปืนใหญ่จากฝั่งกองทัพของกัมพูเชียได้ไวเฮ็ดให้มีเวลาในการตอบโต้หรือยิงสวนกลับได้ทันที และสองก็คือความได้เปรียบในการของอากาศ ก็คือการนำใช้เครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก หรือว่าโดรนในการค้นหาและก็ทำลายที่ตั้งของกองทัพกัมพูเชีย เฮ็ดให้กองทัพของกัมพูเชียนั้นเลือกใช้ระบบการยิงที่รวดเร็วกว่านั้น โดยเฉพาะแม่นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ใช้กลยุทธ์การยิงแบบ Shoot and Shoot ซึ่งมันเฮ็ดได้ดีกว่าปืนใหญ่แบบ เอส เอช วัน ก็คือการตั้งยิงและก็ถอนโตในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เฮ็ดให้การตอบโต้หรือการกวดจับจากฝั่งกองทัพของไทยเป็นเรื่องยาก ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เฮ็ดให้กองทัพของไทยมีการออกมาประกาศ โดยเขาระบุว่าอัตราการทำลายระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โดยฝ่ายกองทัพของกัมพูเชียนั้นปัจจุบันถือว่ายังน้อยเมื่อเทียบกันกับระบบอาวุธชนิดอื่น และปัจจัยประการที่สามก็คือการทำงานที่เป็นเครือข่ายของระบบปืนใหญ่จากฝั่งกองทัพของไทยที่มีความทันสมัยมีความได้เปรียบเหนือกว่ากองทัพของกัมพูเชียในทุกๆด้าน เพราะว่าปืนใหญ่ของไทยจะทำงานร่วมกันกับชุดระบบอุปกรณ์เรดาร์ในการค้นหา ยู เอ วี โดรน เฮ็ดให้การโจมตีนั้นมีความแม่นยำหวังผลสูง แตกต่างจากระบบปืนใหญ่ของกัมพูเชียที่อาจจะยิงได้ไกล แต่อาจจะขาดประสิทธิภาพในด้านของความแม่นยำ แตกต่างจากระบบปืนใหญ่ของกองทัพไทยที่ยิงได้ในรัศมี สี่สิบ กิโลเมตร แต่ความแม่นยำนั้นสูงถึงระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮ็ดให้กองทัพของกัมพูเชียจำเป็นที่จะต้องนำใช้ระบบปืนใหญ่ เอส เอช วัน ของพวกเขาด้วยความระมัดระวังการยิงจำนวนน้อยและก็ถอนตัวออกจากที่ตั้งเฮ็ดให้ประสิทธิภาพการนำใช้ของมันนั้นลดลง ซึ่งบ่ค่อยที่จะมีบทบาทในสมรภูมิความขัดแย้งในครั้งนี้เท่าที่ควร อย่าลืมกดติดตามในช่องเพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร